ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะเดินทางมาให้ปู่เปิดดวงเสริมดวงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเปิดโชคเปิดลาภให้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เศร้าอยู่ค่ะหน่อย
ปวดขายังไงมันบ่แม่
ปวดขา กิน กินเบิด กินเบิดเลย เศร้าปวดขา ปวดขาว่าสาธุ
ให้ช่วงให้เศร้าได้ไหมให้ได้แล่นกุนๆหลด
เจ้า สาธุปู
พิจารณาเบิ่งคือหลวงพ่อว่าเด้อเลขตัวนี้ สามตัวโอละโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนาลายนาลายช่วยข้าด้วยพุทโธธัมโมสังโฆ นะโมนะโมนะโมเทวีสีเทวีลักษมีมามะมาเงินมาทองมาข้าวมาของไหลมาเทมาพุทโธนะโมพุทธายะนะสาลิติสิทธะเถิน โอมนาลายนาลายช่วยข้าด้วยพุทโธธัมโมสังโฆนะโมนะโมเทวีสีเทวีลักษมีมามะมาเงินมาทองมาข้าวมาของไหลมาเทมาพุทโธนะโมพุทธายะ นะสาลิติสิทธะเถิน มหาราช เอหิอาโปอินทายะเอหิปทวีพมมาเอหิเตโสเอหิวายโยสลาเอหิอาโปอินทายะเอหิปทวีพมมาเอหิเตโสเอหิวายโยสลา โอภะโพธิสัตว์ นะโมไตจือไตจุยจีโคยกิวลังกงไตเลียงกำกวงสีอิมภูสักนะโมไตจือไตจุยจีโคยกิวลังกงไตเลียงกำกวงสีอิมภูสัก โอ้พุทธลัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโลกุตตะลังสานังโลกุตตะลังมัคคังสานังโลกุตตะลังสติปะทังสานังโลกุตตะลังสัมมปะทังสานังโลกุตตะลัง อินทะลิยังสานังโลกุตตะลังอิทธิปะทังสานังโลกุตตะลังปะลังสานังโลกุตตะลังโพสังฆังสานัง โลกุตตะลังสัจจังสานังโลกุตตะลังสัมมสนังสานังโลกุตตะลังธัมมังสานังโลกุตตะลังอายตนังสานังโลกุตตะลังธาตุงสานังโลกุตตะลังสัมปัสสังสานัง โลกุตตะลังเวทนังสานังโลกุตตะลังสุญญังสานังโลกุตตะลังเจตนังสานังโลกุตตะลังจิตตังสานัง โอ้ อมบักคือคืออมบักกะลาคาอมบักซีปากหาวดังอมบักสังข้างใจน้ำอมกระหม่อมคอนเจียวมีอมบักซีไตสิอมบักซีภูพามาเขาบริจอยเขาติมลงลุกเขาหยิบจอยอมบักคือคืออมบักกะลาคาอมบักซีปากหาวดัง อมบักสังข้างใจน้ำอมกระหม่อมคอนเจียวมีอมบักซีไตสิอมบักซีภูพามาเขาบริจอยเขาติมลงหลุมเขาเหยียบจนจอย ปะพะปะจะดะปะงะปะทะมะวะวะด้วยในสาลิติปะพะปะจะดะปะงะปะทะมะวะวะด้วยในสาลิติปะพะปะจะดะปะงะปะทะมะวะวะด้วยในสาลิติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พญาครุฑเจ้าเอ๋ยพญาครุฑเจ้าเอ๋ยได้ยินแล้วหรือยัง
ได้ยินแล้วเจ้าค่ะ
ถ้าได้ยินแล้วข้าพเจ้าขอการเงินการทองขอหมื่นล้านขอมากมากหน่อยจะเลี้ยงขอหอยด้วยนะโมพุทธายะนะสาลิติสิทธะเถิน พญาครุฑเจ้าเอ๋ยพญาครุฑเจ้าเอ๋ยได้ยินแล้วหรือยัง
ได้ยินแล้วเจ้าค่ะ
ถ้าได้ยินแล้วข้าพเจ้าขอการเงินการทองขอหมื่นล้านขอมากมากหน่อยจะเลี้ยงขอหอยด้วยนะโมพุทธายะนะสาลิติสิทธะเถิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อมกะแก่เล็กกะแก่ทองใส่ห้องเฮืองกะแก่แก้วมนต์ผู้ขาเสกใส่วัตถุมงคลแล้วเสกใส่เวทใส่มนต์ใส่กลใส่ปักคาถาแล้วค่ะพระเจ้าใส่แก่มนต์โอมสะโหมปิดโอมสะโหมปิดอ้าวเอาไปรวย
สาธุ
เอาไปรวยเลย อีกกระเป๋าไว้เด้อพาไปเมืองนอกเมืองนากันเลย ที่เด้อตัวนี้เด้อ บ่ได้อ่อนซ้อนนั่นไม่ห่างนั่งหมายผู้ใดเด้อ บ่หวานก็บ่ให้เด้อ ตัวดีก็บ่ให้เด้อเอาเงินจังเดียว จังบอกว่า
บ่มีเงินมันสิบ่ได้เนาะ
อยู่ในขอพิจารณาอยู่
บ่ห่างบ่หมายแล้วค่ะ
อันผู้มีลูกมีผัวอาตมาเอาเงินเด้อ
แม่บ่มีเงินก็เลยสิบ่ได้เนาะ
ผู้ผู้มีลูกมีผัวต้องบูชาบ่เจ้าค่ะ
อ่อนซ้อนบูซ่ากับบ่หายคือเก่าล่ะ
ติ
นี่ ถ้ามีซุมนี่ อุ่นชิงเงินก็บ่อยากออก บ่ไปจักไปซื้อถ้าบ่มีเย็นจักมีจักอยากบินมันเป็นแมงดาปีกทองเด้เงิน ถ้าบ่มีซุมนี่เอาอ้อยไว้ก็บ่ฟังหน่อยเงิน กูว่าแล้วสุสิเจอของได้บ่กี่คนหน่อยนี่จบแล้วจบเลยกูบ่ไปไม่อีกเบิดได้ฟู่
เอาไปใส่จังได๋ไว้
ถือไว้ซื่อๆเนี่ยเอามันบูชากูก็พิมพ์ทุให้คาถาลูกแทนก็เมื่อ
เอาไว้ในหน้ารถเอาไว้ใน
แต่ใส่แล้วแต่ ขอตะวางไปไว้ที่เหมาะสมเด้ หลังตู้ว่าซั่นจะจานไว้หน่อย หรือบางได้ที่หันพระมาให้ไว้หน่อยไม่ได้ไปเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำมาเด้ แต่ไม่ห่างนั่งใหม่อ่ากูอยู่ในขอพิจารณาเพราะว่ามีวงเล็บอยู่นะ วงเล็บ วงเล็บไม่ห่างนั่งใหม่อาจจะพันหนึ่งไม่ห่างไว้ทำไมอันมีลูกมีผัวอาจจะพันห้าว่าซั่นเนี่ย
ข่อยก็ร้อยหนึงแล้วข่อย
แล้วก็แล้วแต่มึงเอาเนาะมาความเต็มฟิล์มแล้วกูให้มึงซื้อก็ได้น้อย ไอ้สองมันถือใจมาซะเอาเป็นยังไง มาที่คนติดแจ๊กบ่กูก็ห้องอยู่ผู้เดียว
ครับไปมาเต็มจอเลยบ่นอน
อยู่กลางโคก
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เอามาที่เอานั่งอยู่หั่น
อาจารย์ปุยจะหยิบมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังเปิดข้าพเจ้าขอเปิดโชคเปิดลาภธัมมังเปิดข้าพเจ้าขอเปิดโชคเปิดลาภสังฆังเปิดข้าพเจ้าขอเปิดโชคเปิดลาภข้าพเจ้าขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะสาลิติสิทธัตถะเตโอมสหัสเรโตชีวินโททิพะจักขุงวิโสทายิอิกะทิติพุทธสมิโลกาวิโท
เชื่อพ่อกันไปเอา เอทีเอ็มเอทีเอ็มเพิ่นอยู่นำครูบาอาจารย์พุ่นน่ะ แบ่งนั่นน่ะ อยู่ อยู่ไกลๆพุ่น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหยียดเลยแม่เหยียดมาหาลูกพี่ปวดขาน่ะเหยียดนั่งตามสบาย
ปะพะปะจะดะปะงะปะธรรมะวะวะด้วยนะสาลิติปะพะปะจะดะปะงะปะธรรมะวะวะด้วยนะสาลิปะพะปะจะดะปะงะปะธรรมะวะวะด้วยนะสาลิติ
ปู่บ่ได้ว่าหยังเหยียดมาเลยเออจ้าว่าอย่าเหยียดไปทางเราเหยียดมาทางพี่เหยียดมาเลยอ่ะ
พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังรอมวินาศสันติพุทธังโหมธัมมังโหมสัง
เออมาเอาน้ำมนต์น้ำปู่เพิ่น
จ้ะ
ฆังรอมอันตรายวินาศสันติพุทธัง
นั่นให้แล้ว
อืม
โหมธัมมังโหมสังฆังรอม
ไข้แล้ว
อืมอืม
คันไปล้มก็เจ็บ
อันตรายวินาศสันติ
อืม
อีก
อืมอืม
ประกาศิพุทธังประกาศิธัมมังประกาศิสังฆัง พระอรหันต์ประกาศิสัจจะสัจจังสติงนะเงินนะทองเขาของมีค่าไหลมาเตมาพุทโธนะโมพุทธายะนะสาลิติสิทธะเถินสัมปติสามินาสังสิโมภมมาจะมหาเทวาสเปยขาปาลายันติภมมาจะมหาเทวาอภิลาภาวันตุเต มหาปุญโญมหาลาโภภวตุเตมิเตพะหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรัตาโยละโกนายังวิระหิสยะคัสสหินะมะพะทะนาเปิดหูโมเปิดตาท่าเปิดใจยะให้นิมิตเห็น
ชัดเจน
อาคา
ตัวใดก็สิเอาน้ำปูนี่แหละ บ่ได้บ่เมือเด้มื้อนี้
มื้อนี่บ่
จ้า
ได้หาคนแล้วบ่
จ้าห้า
ปูได้โปรดได้พรนั่น
ถามได้หน่อย
ค่ะ
ไปทางใด
แปลกขึ้น
ฮะ
แต่ว่าเลขสามตัวนี่
ที่จะว่าง
ค่ะ
บ่ให้คนมาง่ายเด้อกูขายสามหมื่นจะได้มาเอา
อยากไปน้ำอยู่
ค่ะ
แต่ไม่ห่างนั่งใหม่กูก็
มันบ่ อยากไปน้ำอยู่ไหม
คือว่าแล้วว่าผมตรวจนี่
ปล่อยกับพี่แล้วปล่อยกับ
จดเอาแม่สามเก้า
อันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อครับเนาะก็เป็นแนวทางให้
อืม อืม
จดเอาเด้อ
อืม อืม
เอ่อ เอฟ ซี ได้เฮาเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หนึ่งตึงตังเซิงอัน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 หนึ่งตึงตังท่านทำบุญทำทานประวัติประว่าเด้อ
ที่สุด
สาธุ
ตะวันหน่วยใหญ่นี่ขอให้พระองค์ โปรดเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อาเมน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 เอาแม่ ไป ลองเบิ่ง
แม่เป็นยังไงก็ค่ะกินน้ำมนต์ปู่ เทื่อแรกแม่
กินน้ำมนต์ปู่ก็ว่าไข้
อืมค่ะ
ก็ย่างได้ดี
ค่ะ
ก็มันล้ม
อืม
มันล้มแล้วก็เลยมาเจ็บขึ้นอีก
โอ้ก็เลยมาบูมาขอน้ำมนต์ปู่ใหม่เนาะ
จ้า เลยมาขอน้ำ จ้า
บัดนี้ก็เศร้าซะเด้อแม่
จ้ะเอาให้ช่วงให้เศร้าเด้อแม่เด้อ
สา ธุ
รับพรเด้อแม่เด้อ
จ้า จ้า
บัดซะ มัชฌิมาราชกาอนุกะทุลาติถาวาเยจติตาเยจตุเรวสันติวิตุเรภูตาวาสัมปเวสีวาสัพเพสัตตาภวตุสุขิตตานัปโรปรังวิกุเปทะ นาติ
นะเอคุ
อืม จักเชีย อุตส่าห์หนังสือสุทธิยากับเงินฝ่าวมาเห็ด มันตายเป็นเด้อแต่ถ้าพาทากินก็แกกน้ำลูกน้ำผัวน้ำพีนี่พี่น้องนั่นสุทธิยา
เฮ็ดให้พ่อให้แม่แฮ่งเป็นเลิศเด้อ
เพิ่นจะเอาให้พ่อเฮาแน่อีแม่เฮาแน่ผู้ล่วงลับดับสูญไปให้แม่ ขึ้นนรกมื้อนี้วีหน้าที่นี่พร้อมอย่างนี้ มาเฮ็ดค่าหน้าเด้อฝากเฮาถือว่าเฮาเป็นกตัญญูกตเวทีแม้นเจ้าที่กินท่านหาอีพ่ออีแม่ เบิดให้อย่าง เบิดปลามันบ่ฮอดตกกลับขึ้นมาหาคุณเจ้าคือเก่าเด้อหนังสือสุติยานี่เฮ็ดมื้อนี้ใส่มือรับพรมือนี่ขึ้นวินาทีนี่กินข้าวแกกอยู่โลกมัน ขึ้นสวรรค์นิรพานสันฟ้าเด้อ เป็นวินัยกรรมเพิ่นจะถามเจ้าได้ว่าอีนางอยู่โลกมนุษย์มันได้สร้างวินัยกรรมไปสร้างหนังสือสุติยาจะสร้างจ้าซื้อว่าซื้อเพิ่นมาไม่ซื้อมาจ้าแม่นไปกินข้าวจุ่มนั่นตูมดามตูมตามบ่ออยู่ปากหมอนี่เด้อนี่นี่ นี่ ย่างมาดิ ทางสามแพร่งนี่แหละมึงได้เห็นหนังสือสุริยาบ่อ่าเคลียร์ลงไป ข่าวบนอยู่ในกรอบวินัยนี่จบ อ๋อ
แม่ไปแล้วแล้วโยมก็เลยถามว่าไปแบบไหนทุรนทุรายไหมหรือว่าหลับไป หลับไปเฉยเลยเออน่ะเขาก็เลยเชื่อโยมเลยตอนเนี้ยเขาก็เลยบอกบูชาให้อีกเล่มนึง
อืม อ๋อสาธุด้วยนะ
เขาก็เลยบอกว่า
ฟังนะโยม
ใช่
อาตมาจะพูดหนังสือสุทธิยาให้ฟังมันเป็นวินัยกรรมเลยนะ
อ่า
มันไม่มีพระภิกษุรูปไหนในประเทศไทยที่จะแนะนำ ให้โยมได้
อ่ะ
มีกุศลผลบุญมากกว่าเงินแค่ปัจจัยที่โยมมาบูชานิดๆหน่อยไม่ครึ่งบารมีครูบาอาจารย์เอาให้หรอกนะ แต่หลวงพ่อมีก็ต้องจำใจ
อ่ะ
สงสารสัตว์เนาะ
โยมบอกว่าการที่เราอยากเออเนี่ยเราจะไปห่วงเสียดายเงินตรงนั้นถ้าเราดีขึ้น เราไปหาได้เยอะกว่านั้นโยมบอกว่าให้ตัดสินใจสิ่งที่ไอ้ที่มันดีๆก็พยายามบูชาเข้ามาหาตัวเองมันจะได้ดีๆโยมก็บอกเขาไปอย่างนี้
อืม อนุโมทนาด้วยนะที่เป็นเป็นนั่นแหละ
บอกว่า โยมก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีเงินนะ ถ้ามีเงินนี่เดี๋ยวจะ เอารถเก๋งลูกสาวไปไปถึงปู่บุญมีเลยบอกพากันไปเลยบอก
มาเด้อ
แล้ว อยากไปอยู่แหละหลวงพ่อตอนนี้ตอนนี้ลางานมานะอยากอยากไปกราบหลวงพ่ออยู่แต่แต่ว่าแต่ยังไงพรุ่งนี้ส่งลองกองไปให้กินก่อน
ลาแม่มันสามเดือนเลยไหม
โยมลาถึงเดือนแน่นอน
จะมาจะมาที่นี่มาอุดรเลยบ่
ใช่โยมจะไปอุดรเลย
เอากดมาด้วยนะเอากดเอาอะไรมาด้วยเออถ้ามีเงินก็มีอาตมาจะบอกรีสอร์ทให้มีรีสอร์ทอยู่
โอ้โห
<laughs> เอาได้ได้ได้
โยมขอถามนิดนึงว่าลูกชายติดยาเนี่ยทำยังไงดีหลวงพ่อ
อยากให้เซาไหมล่ะอยากให้เขาหายไหมล่ะ มานี่เด้อมา
อยากค่ะอยากค่ะ
มาบูชาน้ำน้ำยาหลวงพ่อไปให้เขากินเด้อ
แล้วถ้าเราต้องต้องไปด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ส่งได้นะ ส่งได้ ส่งให้เขาทาง ยูทูบ เขาส่งไปนะก็ได้ เป็นกวดขนาดนี้แหละ
อ๋อค่ะโยมก็เลยถามหลวงพ่อว่า
กวดแค่นี้นะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าไปคุยทาง พร พารวยเขา นะค่าส่งค่าอะไรอาตมาไม่รู้แต่ว่าอาตมาตีราคาให้เลยนะนี่นะ เสียดายเงินก็เสียดายนะ <laughs> เสียดายน้ำก็เสียดาย เอาเอางี้ก็เอาพันหนึ่ง เอายอมไหม โอเคเนาะเดี๋ยวพ่อทำมาให้นะ
ค่ะค่ะ แล้วกินกินได้กี่คนครับพอดีมันติดยานี่สามสี่คนเลยลูกด้วยหลานด้วยค่ะ
อันเนี้ยกินได้เป็นสิบ
อ๋อค่ะ
กินได้เป็นสิบคนเนาะ
ลูกชายหลานชายลูกชาย
ฟังนะฟังฟังนะถ้าฟังนะฟังนะ
สามารถ
ถ้ายาหลวงพ่อส่งไปให้แล้วเนี่ย ให้เขาไปกินถ้า ถ้าเขาจะกินภายในสามเดือนเขาเขากินไปเลยนะวันนี้ที่ น้ำยาไปถึง ถ้าสามเดือนให้เขากินไปก่อนหลังจากภายในสามเดือนเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นไปห้ามกินอีกนะห้ามสูบอีกนะ พวกยาบ้านี่นะ
ค่ะ
หลวงพ่อบอกวิทยาทานให้ก็แล้วกัน
ค่ะ
ถ้ารักลูกก็คือตาย ถ้าไม่รักลูกก็ เลี้ยงได้ เนาะบอกเขาอย่างนั้นเนาะถ้ากินไปแล้วถ้าภายในสามเดือนเนี่ยกินยาหลวงพ่อเนี่ยให้สามเดือนให้กินยานะนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้สูบด้วยให้เสพด้วยนะ
ค่ะ
ให้เขาเสพไปเลยหลังจากภายในขึ้นไปสามเดือนแล้วห้ามไปเสพดิ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเสพก็ตีกระโลงไว้เลยนะ
ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
ตายแล้วนะ โอเคติดต่อทางพรพารวยเขานะยานะแล้วก็จัดส่งให้เดี๋ยวจะทำให้เด้อ
ค่ะ ค่ะ
เอาเจริญพร